ในพรรษาที่ 10 ปีพุทธศักราช 2477 หลวงปู่ชอบฐานสโม อายุ 33 ปี พักจำพรรษาที่ถ้ำนายมในจังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้ำแห่งนี้ได้ปรากฏให้หลวงปู่เห็นในนิมิต ตั้งแต่ครั้งที่ท่านจำพรรษาอยู่กับหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม ที่วัดป่าบ้านเหล่างา จังหวัดขอนแก่น ก่อนเดินทางไปพำนักที่วัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมา นั่นคือหลวงปู่ได้เห็น และรู้จักถ้ำแห่งนี้ในนิมิต ก่อนที่ท่านจะมาพบถ้ำจริงๆล่วงหน้าถึง3 ปี หลวงปู่ได้ออกเดินทางจากจังหวัดนครราชสีมา บุกป่าบุกเขามุ่งไปทางจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อสืบหาถ้ำนายมตามที่ปรากฏในนิมิตในครั้งนั้น หลวงปู่เดินทางมากับตาผ้าขาวคนหนึ่ง เป็นคนบ้านนอก รักษาศีลแปด จัดเป็นคนที่ภาวนาเก่งผู้หนึ่ง เมื่อถึงเพชรบูรณ์ ถามหาถ้ำนายมก็ไม่มีผู้ใดรู้จัก สุดท้ายท่านได้ค้นหาจนพบ เป็นถ้ำที่ซุกซ่อนอยู่ในดงป่าลึก จากชาวป่าที่อยู่ใกล้ที่สุด ก็ต้องบุกป่าไผ่อันหนาทึบเข้าไปถึง 5 กิโลเมตร จึงจะถึงถ้ำนายม หลวงปู่เล่าว่า ตั้งแต่เห็นถ้ำมา ยังไม่เคยเห็นถ้ำที่ไหนใหญ่โตและงดงามเท่าถ้ำนายมนี้ ภายในถ้ำมีบริเวณอันกว้างใหญ่ เป็นหลืบเขา เป็นชั้นช่องปล่องเปลว เพดานหินระย้าย้อยงดงาม บางตอนก็เลื่อมพรายระยิบระยับประดุจแก้วมุกดา แต่ละห้องคูหาล้วนใหญ่โตมโหฬาร ต่อเนื่องกันไปดุจท้องพระโรงและห้องหอในปราสาทราชวัง บางตอนที่แยกไปเป็นซอกเล็กคูหาน้อย แม้จะขาดแสงดูทึบมาก แต่ก็ไม่มีอับชื้น อากาศโปร่งเย็นสบาย มีลมพัดโกรกตลอดเวลา ชวนให้นั่งภาวนาเป็นอย่างมาก หลวงปู่ว่าถ้ำนายมนี้เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีมดไม่มีแมลงปรากฏ พระเณรหรือใครก็ตามจะไปทำสกปรกนั้นไม่ได้เลย และถ้าขี้เกียจเห็นแก่หลับแก่นอน ก็จะถูกปลุกถูกเตือน ดึงขาดึงแขนไม่ให้ประมาทในการภาวนา หลวงปู่บอกว่าพิจารณาแล้ว เคยเป็นถ้ำอยู่ใต้ทะเลมาก่อน จนเดี๋ยวนี้พื้นถ้ำก็ยังเป็นทรายทะเลอยู่ แต่ก็น่าประหลาด ดังที่กล่าวมาแล้วว่า แม้พื้นถ้ำจะเป็นทราย แต่ไม่ได้มีมดมีแมลงเล็กแมลงน้อยอาศัยอยู่ในพื้นทราย ดังที่เคยพบเห็นพื้นทรายแถบอื่นเลยสักตัวเดียว ดูราวกับว่ามีผู้มาปัดกวาดทำความสะอาดให้ดูราบเรียบเอี่ยมสำอางอยู่ตลอดเวลา หลวงปู่ชอบฐานสโมได้เล่าถึงถ้ำนายมต่อไปว่า บริเวณหน้าถ้ำมีกระทะเหล็กใหญ่ๆหม้อไหมากมาย ถามดูก็ไม่ทราบว่าเป็นของใคร ชาวบ้านบอกว่า ได้ยินปู่ย่าตายายเล่าสืบๆกันมาว่าเคยเห็นข้าวของเครื่องใช้เหล่านี้อยู่หน้าถ้ำมานานนักหนาแล้ว เวลาชาวบ้านจะมีงานฉลอง ปีหนึ่งก็ให้ได้ใช้ถ้วยชามหม้อไหกระทะเหล่านี้ครั้งหนึ่ง ใช้แล้วก็เก็บล้างนำมาคืนที่หน้าถ้ำ วางไว้เฉยๆ ไม่ต้องเก็บงำซ่อนซุกอะไร ไม่มีใครมากล้าฉกลัก ยึดเอามาเป็นสมบัติส่วนตัวสักราย สำหรับตาขาวที่ไปอยู่ด้วยนั้นหลวงปู่ได้กล่าวชมเชยมากว่าปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรได้อย่างน่าสรรเสริญ วันหนึ่ง ระหว่างนั่งภาวนาหลวงปู่เห็นเทวดาองค์หนึ่งเหาะลอยมา แต่ผ่านองค์ท่านไปอย่างไม่สนใจ และไปกระซิบอะไรไม่ทราบใส่หูตาผ้าขาวนั้น พอเสร็จภาวนาแล้วตาผ้าขาวก็มาถามหลวงปู่ว่า ถึงขั้นอะไรแล้ว หลวงปู่ก็เลยปรามว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย ขั้นเคลื่อนอะไรกัน เราภาวนาต่อไปเถอะ หลวงปู่ท่านบอกว่า ความจริงโยมผ้าขาวผู้นั้นได้เป็นอนาคามีแล้ว ท่านยังได้บอกต่ออีกว่าที่ถ้ำนายมนี้ มีเทพมากและมักจะอาราธนาให้ท่านแสดงธรรมโปรดพวกเขาอยู่เสมอ ชาวบ้านป่าที่อยู่ใกล้ถ้ำนายมที่สุดนั้นมีเพียง 2-3 ครอบครัว มีฐานะแบบหาเช้ากินค่ำ ที่พยายามถวายอาหารพระก็ด้วยใจเคารพเลื่อมใส แต่ความที่เขาเองก็ลำบากแทบจะไม่มีกิน หลวงปู่จึงไม่ค่อยออกบิณฑบาตนัก เว้น 4-5 วันจึงจะออกมาบิณฑบาตสักหนหนึ่ง หรือบางทีการภาวนาดื่มด่ำมาก ท่านก็จะเว้นการบิณฑบาตนานมากขึ้น ทำสมาธิทั้งกลางวันกลางคืน เวลาเช้าสายบ่ายเย็นมืดหรือสว่างแทบไม่มีความหมาย จิตสว่างโพลงไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืน หลวงปู่เล่าต่อไปว่าจิตลงได้สนิทเต็มฐานของสมาธิและลงได้ครั้งละหลายๆชั่วโมงกว่าจะถอนขึ้นมา เมื่อถอนขึ้นมาแล้วก็พิจารณาด้วยปัญญาจนกว่าปัญญาจะฟาดฟันกิเลสดับสิ้นลง เวลาเข้าสมาธินั้นประมาณแน่นอนไม่ได้ ถ้าเป็นเวลากลางวันซึ่งอากาศมักจะร้อนสักหน่อย ก็จะอยู่ราว2หรือ3หรือ4ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนอากาศเย็นโปร่งสบายก็ 4-5 ชั่วโมงเป็นประจำ แต่ก็บ่อยครั้งที่จิตจะถอนต่อเมื่อถึงเวลารุ่งเช้าสว่างแล้ว หลังจากทำสมาธิแล้ว เพื่อเปลี่ยนอิริยาบถหลวงปู่ก็จะเดินจงกรมต่อไป จิตดื่มด่ำในธรรมที่ผุดขึ้น ธรรมก็แนบสนิทกับจิตไม่เสื่อมคลาย หลวงปู่ไม่ได้สนใจกับเวลาที่ผ่านไป หรือกับอาหารที่ไม่ได้ตกถึงท้องเป็นวันๆเป็นอาทิตย์ ส่วนตาผ้าขาวที่อยู่ตรงนั้น แกก็ไม่ได้ห่วงใยอาลัยกับอาหารเช่นเดียวกัน จึงต่างคนต่างทำความเพียรอย่างอุกฤษ หลวงปู่ได้เล่าให้ศิษย์ผู้หนึ่ง คือหลวงปู่บุญยฤทธิ์ปันทิโต ฟังในภายหลังว่า ตอนที่ท่านนั่งภาวนาและเห็นเทวดาเหาะผ่านท่านไปโดยไม่สนใจ แต่ไปกระซิบใส่หูตาผ้าขาวนั้น โดยเทวดาองค์นั้นไปกระซิบให้ตาผ้าขาวมาเรียนถามหลวงปู่ เชิงสัพยอกหรือให้อุบายหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้ว่าถึงขั้นอะไรแล้ว ท่านรู้สึกละอายใจอย่างบอกไม่ถูกและคิดในใจว่าแหมเราบวชมา10 ปีแล้วยังสู้เขาไม่ได้ ผ้าขาวนั้นได้อนาคามีแล้ว ทั้งนี้ในสมัยพุทธกาลก็เคยมีที่ภิกษุบำเพ็ญภาวนาแล้วสู้อุบาสกอุบาสิกาไม่ได้ ในอดีตนั้นอุบาสิกานางหนึ่งภาวนาได้อนาคามี นางซึ่งมีใจเมตตาเห็นแก่หมู่ภิกษุผู้ยังไม่บรรลุธรรม พิจารณาว่ายังติดขัดอาหารไม่สัปปายะเป็นที่สบายแก่จิต ก็พยายามจัดหาปรุงอาหารที่ถูกแก่จริตถวาย ภิกษุเหล่านั้นนึกอายที่อุบาสิกาได้บรรลุธรรมถึงอนาคามีแล้ว แต่ท่านทุกองค์ยังเป็นพระปุถุชน จึงพยายามเร่งความเพียรอย่างหนัก สุดท้ายก็ได้สำเร็จอรหัตผลกันทุกองค์ จากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้หลวงปู่ชอบเร่งความเพียรหนักขึ้น จนไม่เป็นอันนึกถึงการบิณฑบาตหรือฉันอาหาร ด้วยใจนั้นประชิดติดพันกับการห้ำหั่นกิเลสอย่างไม่ลดละ ท่านไม่ได้นึกถึงเดือนนึกถึงตะวัน เพลินด้วยการภาวนาทั้งอิริยาบถสี่จนไม่ได้นึกถึงสังขารร่างกายว่าสู้ผอมอ่อนเพลียไปเช่นไร แต่แล้วก็ออกประหลาดใจที่วันหนึ่งได้เห็นเทวดาองค์หนึ่งเข้ามากราบคารวะขออนุญาตถวายอาหารทิพย์ เทวดากราบเรียนหลวงปู่ว่าที่ท่านมาบำเพ็ญความเพียรอยู่ณที่นี้ เทวดาได้เป็นผู้คอยอารักขาท่านตลอดเวลา ด้วยความเคารพเลื่อมใสศรัทธาอย่างสูงยิ่งเหล่าเทพบริเวณนั้นมีความสุขสงบร่มเย็นโดยทั่วกัน ด้วยกระแสธรรมที่ท่านแผ่ไปให้โดยไม่มีประมาณ เทวดาทั้งหลายขออนุโมทนาด้วยพระคุณเจ้า แต่ระยะนี้พระคุณเจ้าเร่งความเพียรอย่างอุกฤษไม่ออกบิณฑบาตไม่ฉันอาหารธาตุขันธ์ขาดอาหารไปหล่อเลี้ยงร่างกายมาหลายเพลาแล้ว แม้ใจของพระคุณเจ้าจะผ่องใส อาจหาญร่าเริงในธรรม แต่ร่างกายที่อ่อนเพลียอาจจะเป็นอุปสรรคให้ท่านล้มเจ็บลงได้ เทวดาสงสารทนดูอยู่หลายวันแล้ว อดไม่ได้ วันนี้ต้องขออนุญาตถวายท่านด้วยอาหารทิพย์ หลวงปู่ถามว่าอาหารทิพย์เป็นอย่างไร และนี่ก็ตกบ่ายแล้ว ฉันไม่ได้เป็นอาบัติ เทวดาก็แสดงอาหารทิพย์ในมือถวายให้ท่านดู ปรากฏเหมือนแท่งดินสอพองแต่มีลักษณะใสๆ เทวดาอธิบายว่า ไม่ใช่อาหารธรรมดา ที่จะฉันจะเคี้ยวจะกลืนตามปกติ แต่อาหารทิพย์นี้เป็นเพียงโอชารสที่จะซึมซาบเข้าไปในร่างกายเท่านั้น เปรียบเหมือนยาหรือน้ำเกลือน้ำหวานที่พระอาจฉันได้เมื่อเลยเวลาเที่ยงวันไปแล้ว เพียงใช้ถูเบาๆความเป็นทิพย์ก็จะซึมซาบไปตามส่วนของร่างกายเหมือนฉีดยาบำรุงกำลังนั่นเทียว ในตอนแรกหลวงปู่ทัดทานไม่ยอมรับซึ่งเหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือเทวดานั้นเป็นผู้หญิง ท่านเกรงจะเป็นอาบัติ แม้ว่ากายทิพย์ของเทวดานั้น จะไม่เป็นที่รู้เห็นของคนทั่วไปก็ตาม แต่สำหรับหลวงปู่เองนั้น ท่านหลับตาก็มองเห็นเทวดาลืมตาก็มองเห็นเทวดา แม้ทางพระวินัยจะไม่มีความเสียหาย แต่ถ้าหากว่ามีผู้สายตาดีผ่านมาเห็นเข้าก็จะเป็นที่ครหา ว่าพระอยู่ตามลำพังกับสตรีในที่ลับหูลับตา เทวดากราบเรียนหลวงปู่ว่าอาหารทิพย์ที่ท่านเห็นนั้นท่านเห็นได้จากใจทิพย์เทวดาเพียงจะนำอาหารทิพย์มาถวายทางกายทิพย์ไม่ใช่กายเนื้อที่ท่านว่าลืมตาก็เห็นหรือตาเนื้อมองเห็นด้วยนั้น แท้จริงเป็นเพราะญาณภายในของพระคุณเจ้าสนับสนุนให้เห็นดอก เทวดาเป็นผู้รักและเทิดทูนท่านผู้มีศีลธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างพระคุณเจ้า เทวดาก็อยากได้บุญได้กุศลเช่นเดียวกัน จึงขอถวายอาหารทิพย์บ้าง เทวดาได้ตัดพ้อต่อหลวงปู่ว่า พระคุณเจ้ายังออกบิณฑบาตโปรดให้มนุษย์ได้ใส่บาตรได้บุญได้กุศล เทวดาทำไมจึงอาภัพอับวาสนา ไม่มีสิทธิ์ถวายอาหารหรือยาบำรุงกำลังเพื่อส่วนบุญส่วนกุศลของตนบ้าง หลวงปู่เล่าว่าการคิดการพูดโต้ตอบดังกล่าวนี้เป็นไปในสมาธิภาวนาตลอด ดังนั้นเวลาเพียงไม่กี่วินาทีถ้อยคำกระแสความคิดของมนุษย์หรือของเทวดาจะปรากฏไปได้ยืดยาวมาก ปรากฏว่าหลังจากที่เทวดามาถวายอาหารทิพย์ พอท่านออกจากสมาธิก็รู้สึกว่าร่างกายมีกำลังสดชื่นราวกับได้ฉันอาหารตลอดเวลาหลายๆวันที่ผ่านมา เทวดาองค์นี้ได้เล่าถวายถึงบุพเพนิวาส ที่ได้เคยมีต่อหลวงปู่อย่างละเอียด คือเคยร่วมเป็นคู่เรียงเคียงหมอนกันมาในอดีตชาติ แม้จะอยู่คนละภพละภูมิ แต่ก็ปรารถนาขอถวายอารักขา แม้ท่านจะปฏิเสธว่าองค์ท่านมิได้ลำบาก หรือติดขัดขาดแคลนสิ่งใด ความเป็นความอยู่ก็พอเป็นไปตามอัตภาพของพระธุดงค์กรรมฐาน ผู้ฉันน้อยอยู่น้อย ใจมุ่งต่ออรรถต่อธรรมเป็นส่วนใหญ่ ที่เทวดาว่าท่านจะหิวจะไม่มีกำลังท่านมิได้รู้สึกเลย อย่างไรก็ตาม แม้หลวงปู่จะปฏิเสธอย่างไร เทวดาองค์นั้นก็คอยมาดูแลอารักขาท่านเสมอ บางครั้งท่านมองไปจะเห็นเทวดานั่งเรียบร้อยอยู่บนโขดหิน ห่างท่านสัก 4-5 วา ราวกับจะเป็นยามอารักขามิให้พระต้องอนาทรร้อนใจ หลวงปู่บอกว่า นี่เป็นเหตุการณ์ที่น่าแปลกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับท่านเอง ระหว่างจำพรรษาที่ถ้ำนายม จังหวัดเพชรบูรณ์